NBT 11 ทีวีอีสาน
ตามข่าวที่จังหวัดบึงกาฬกันต่อค่ะ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกลงมาปล่อยๆค่ะ ประกอบกับมีน้ำขี้ยางที่เหี่ยตามถนน ก็เลยเฮ็ดให้นี่ถนนมื่นค่ะ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุหลายรายติดตามข่าวนี้กันค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ ที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ สภาพอากาศท้องฟ้ามืดครึ้ม แล้วก็บางพื้นที่มีฝนตกปล่อยๆลงมาเป็นระยะค่ะก็เฮ็ดให้อากาศนี้หนาวเย็นลงอีกเทื่อนึง อุณหภูมิวัดได้ 22 องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็ฝนที่ตกลงมาเนี่ยน้องมิน
ค่ะ
เฮ็ดให้เกิดอุบัติเหตุจากฝนตก
อุบัติเหตุ ค่ะ
เพราะ
ถนนลื่น
ถนนมื่น
ถนนมื่น
รู้จักไหมถนนมื่นคืออะไร
มินรู้เพราะว่ามินอ่านในข่าว
ก็ถนนลื่นนี่แหละค่ะ
เหรอคะที่
นะแมนค่ะ
นี่เรียกถนนหมื่นใช่ไหมคะ
มันมื่นจากน้ำขี้ยางนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ตามสายต่างๆในเกือบทุกอำเภอแหละเพราะบึงกาฬนี่เป็นจังหวัดที่ปลูกยางพาราเป็นอันดับหนึ่ง
ค่ะ
ของภาคอีสานเพิ่นว่าจังซี่เด้ ก็ส่วนใหญ่เกิดจากน้ำยางพาราล่ะค่ะที่เหี่ยที่หล่นลงจากรถขนส่งแล้วก็มาเคลือบผิวถนนเป็นเวลาโดน ก็เฮ็ดให้ฝนตกก็เลยเฮ็ดให้ถนนมื่นค่ะ
อืม ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ละพื้นที่อาสาสมัครกู้ภัยก็เลยเฮ็ดงานหนักค่ะน้องมิน
โดยอุบัติเหตุนะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองบึงกาฬค่ะบนถนนหลวงสาย212บึงกาฬบ้านแพงบริเวณบ้านท่าอินแปลงตำบลโคกก่องค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่และหน่วยกู้ภัยนทีธรรมบึงกาฬนะคะและหน่วยกู้ภัยร่วมใจบึงกาฬพร้อมอาสาสมัครกู้ภัยร่วมเข้าตรวจสอบในพื้นที่ก็พบเป็นกระบะสีขาวทะเบียนยค5698ชลบุรีนะคะเสียหลัก ลงข้างทางก่อนพลิกคว่ำชนกับต้นไม้
อืม
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายเป็นคนขับชายอายุ35ปีมีแผลบริเวณศีรษะ ผู้โดยสารเป็นเด็กชายอายุ8ปีมีอาการปวดศีรษะแต่ว่ารู้สึกตัวดีค่ะพี่เอ๋ถามตอบรู้เรื่อง
อืมค่ะ
และเสียชีวิตคาที่1รายเป็นหญิงอายุ35ปีทราบชื่อภายหลังนะคะคือนางสาวประพัชยาจันงามเป็นชาวจังหวัดชลบุรีเสียชีวิตอยู่ภายในรถจากการสอบถามนะคะทราบว่าทั้ง3คนกำลังเดินทางกลับบ้านที่อำเภอบุ่งคล้าค่ะพอมาถึงที่เกิดเหตุนะคะก็ฝนตกถนนลื่นค่ะบังคับรถไม่อยู่เสียหลักลงข้างทางก่อนพลิกคว่ำชนกับต้นไม้ดังกล่าวค่ะนี่แหละค่ะ
ค่ะ นี่ล่ะ
รถเก๋งคันสีขาวคันนี้แหละค่ะ
ต้อง ระมัดระวังกันแน่เนาะปกติคันฝนตกใหม่ๆนี่มันก็จะมีพวกดินหินอยู่ตามท้องถนนอยู่แล้วก็โอกาสที่จะถนนลื่นเนี่ยรถเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ง่าย
ค่ะลื่นเป็นไปได้